บางโอกาสบางที่ก็อาจจะใช้กลองยาว
ครับ
บางที่ก็อาจจะใช้ลำมะงาลำตัดแทนได้
อ๋อ
คือ ที่กว้างขวางหรือ คับแคบก็จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไป
ไอ้ลำโทนเนี่ยเราก็นึกว่าลำคนเดียว
นะครับ อ๋อลำเป็นคู่ครับเกี่ยวพาราสีกันสนุกครับ
ระหว่างหญิงชาย
แล้วบทร้องคุณมีไหมฟังสนุกมากครับวันนี้
โอ้โหต้องรับชมรับฟัง
เดี๋ยวชมเลยเพราะเราจัดมาแล้วชาวบ้านเราพร้อมแล้วแต่งตัวมาสวยงามไอ้หนูว่าไปเลยรำโทนลูก
อ่ะ มา
จัดให้
จัดหนักเลยจัดหนักเลย
ไอ้หนูมาเลยลูกหาคู่เลยหนูไปหาคู่เลย เฮ้ยไปหาคู่เลยหนูหาคู่ให้ได้ลูกไป
พ่อไปไหนเล่า
หนูเองมาอยู่พ่อนี่
ไอ้นี่ชอบของแปลกนะ
ใกล้ปากจังเลยอ่ะ
พ่อก็รู้ใจอีกแล้ว
ว่างลูกไปร้าน
พ่อกับหนูมานี่สิเดี๋ยวก็คนจะหลบลงหลังอยู่เรื่อยเลย
เห็นไหมล่ะเนี่ยไหมเรา ไป ว่างๆไอ้หนูที่บ้านเราเยอะลูกไป
พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อรู้นะ ได้เวลาหลายโมงเรามาตั้งวงเราโอบโลกมาเล เอาวาตาวันเทเรามาบรรเลงเพลงโหมโรง เจ้าภาพ
เจ้าภาพเขาไม่เชิญไม่มาหรือก็ไม่ได้
ผิดพลาดพลั้งไป
ขออภัยคณะทุกคน
ขออภัยคณะทุกคนเอา
ได้เวลาหลายโมงเรามาตั้งวงแล้วโหมบรรเลง
หวานตาหวานเพลงเรามาบรรเลงเพลงโหมโรง
เจ้าภาพเขาไม่เชิญไม่มาหรือก็ไม่ได้
เอาผิดพลาดพลั้งไปขออภัยคณะทุกคนขออภัยคณะทุกคน
โอ้สาวคนนี้สวยเนาะ
สวัสดีวันนี้มาพบเธอ สวยเธอต้องเป็นสตรีไทย แรงของทรงทรงลายแต่งตัวทันสมัยถูกวัฒนธรรมเป็นบุญหรือวาสนา
ช่วยกันร้องหน่อยเลย
วาสนา
ถามว่าจะไปไหน
เธอมีธุระอะไร เธอมีธุระอะไรตามฉันไปทำไมฉันจะไปรำวง แกจะพาเขาขึ้นยอดตาลหรือยังไงเสียงเนี่ย
เป็นสตรีไทย
จ้า
ทรงทรงลายแต่ง ตัวทันสมัยวัฒนธรรมเป็นบุญหรือวาสนา
เธอมีธุระอะไร เธอมีธุระอะไรถามฉันไปทำไมฉันจะไปรำวง
ขอจะไปรำวง
ใช่ค่ะ
เราเคยรำดูที่มาทำใจน้อย เรียกผู้ตามาคอยร้อยกองมาร้องเป็นเพลงขอเชิญมารำกับพี่อย่าลงอย่าหนีไรที่วังเวงสาวเอ๋ยอย่าเพลงจะทำให้เพลงของเรียมสื่อสารเข้าเรียมเคยรำดูที่มาทำใจน้อย เรียกผู้ตามาคอยร้อยกองมาร้องเป็นเพลงขอเชิญน้องมารำกับพี่อย่าลงอย่าหนีไรที่วังเข้าสาวเอ๋ยอย่าเพลงจะทำให้เพลงของเรียมสื่อสาร ตักวนสาวงามมาเล่นฟ้อนรำและถวายหลวงพ่อ
อันเจอ รูปหล่อ คิ้วต่อคิ้วต่อข้างเดียว
เอาเรือพี่โอเข้ามา
ทำไมคะ
ขากลับแล้วก็ไหลน้ำ
น้ำเชี่ยวด้วย จะเชื่อดีไหม น้ำเชี่ยวยังอุตส่าห์พายมา อันเจอ รูปหล่อ คิ้วต่อคิ้วต่อข้างเดียว ทำไม
ขากลับแล้วก็ไหลน้ำเที่ยวเข้ากันรักเธอคนเดียวน้ำเที่ยวอุตส่าห์พายมา
น้ำเชี่ยวยังอุตส่าห์พายมา เสียงโทตีดังฉันอยู่ในวังฉันยังได้ยินเครื่องสายไวโอลินเครื่องสายไวโอลินฉันได้ยินฉันจึงได้มา
ลูกสาวใครเที่ยวแลไปให้ชวนมองไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เรือ เข้าส่งให้น้องในวงฟ้อนเข้าส่งให้น้องในวงฟ้อนรำ
เสียงโทตีดังฉันอยู่ในวังฉันยังได้ยินเครื่องสายไวโอลินเครื่องสาายไวโอลินฉันได้ยินฉันจึงได้มา
เอาน่ารักจริงลูกสาวใครเดี๋ยวแลมันไม่ชวนมองไม่ต้องใช้ อะไรไม่ต้องใช้ เข้าตรงไหนน้องในวงกรเข้าตรงไหนน้องในวงกรลา เลิฟเลิฟ
พ่อ เขาจะลงหรือเขาจะขึ้นหรือเขาจะยังไง
เฮ้ยยังเหรอ
อ๋อเอาอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหม
นั่นดอกอะไร พันไว้เหนือหู พี่อยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ต้นมันเย็นหรือละเป็นไม้ วัน
ทำไมจ๊ะ
โอ้ดอกไม้นั้นละขอให้ฉันละจะได้ไหม
ให้ไหม จะได้ไหมเธอ
ขอดอกได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
สองดอกได้ไหม
จะไหวหรอพี่
สามดอกได้ไหม
ไม่ไหวแล้วพี่
ได้กูก็ไม่เอา
ให้ก็ได้ให้ก็ได้โอ้โห คนแก่ขี้ใจน้อยก็อย่างเงี้ยแหละ
นั่นดอกอะไร พันไว้เหนือหู
ดอกอะไร
พี่อยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ต้นบานเย็นหรือจะเป็นไม้ วันโอ้ดอกไม้นั้นขอให้ฉันละจะได้ไหม
จ๊ะ ให้
ขอให้ฉันละจะได้ไหมขอดอกได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่